ครับวิดีโอต่อไปแบบรวดเร็วเลยงานห้องน้ำนะครับ มีสวิตช์ไฟให้มีสวิตช์2ทางให้ตัวหนึ่งสำหรับปิดเปิดหน้าห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเรา ในบ้านเดี่ยวนะครับ2ห้องนอน2ห้องน้ำเนี่ยประตูที่เราใช้นะครับเป็น UPVC ทั้งหลังเลยนะครับไม่มีไม้อัดนะครับ แล้วราคาสูงมากชุดนี้พร้อมติดตั้งอยู่ที่ 7,000 บาทนะครับไม่มีใครกล้าใส่อย่างแน่ๆมีเราอยู่คนเดียวนี่แหละครับ ทนกันแบบยาวๆนะครับใช้กันไปไม่มีผุนะครับตอนนี้เราเข้ามาในบริเวณห้องน้ำสังเกตไหมฮะ อ่างนะแบบลอยสวยงามก๊อกน้ำเข้ากับอ่างนะครับโค้งไปอย่างนี้เลยสวยงามก๊อกนะครับก๊อกนะครับ ประตูนะครับปิดปึ๊บปั๊บเข้าล็อกพอดีเป๊ะนะครับ ดูงานกระจกนะครับมีท็อปหินสำหรับวางเครื่องใช้นะครับเล็กๆน้อยๆหัวชำระก็เป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับชักโครกนะครับ นี่เป็นแบบฝาสโลแบบประหยัดน้ำเลยอย่างนี้เลยเป็นชิ้นเดียวนะครับ เป็นชิ้นเดียวนะครับดูประตูนะครับสวยมากมีการกระแทก มีราวตากผ้าไม่ใช่ราวตากผ้าโทษที มีราวสำหรับแขวนผ้าขนหนูนะครับ ดูนะครับกระเบื้องเรานะครับเรียบง่ายสวยหรูนะครับ ดูนะฮะ เครื่องน้ำอุ่นมีให้อย่างแน่นอนนะครับทุกหลัง shower แบบ ฟอร์เดนเป็น shower ใหญ่ หน้าร้อนๆอย่างนี้เปิดน้ำรดตัวเย็นๆชิวๆนะครับ หน้าหนาวก็เครื่องทำน้ำอุ่นเลยครับ 4,500 วัตต์ นะครับมีส่วนเปียกส่วนแห้งอยากจะกั้นกระจกก็ได้หรืออยากจะเอาเป็นม่านพลาสติกก็ได้นะครับ ตรงนี้เอาละ2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ อีกห้องหนึ่งก็เหมือนกันฉะนั้นเราจะรีวิวแค่ห้องเดียวนะครับโอเคขอบคุณครับ